อ่ะ น้องภูมิจะจับมันลูกอ่ะวันนี้ ตันใส่กรอบไม้ก่อน อ่ะวันนี้นะครับเราจะพามาดูเจ้าเวฟร้อยคันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับโอ้โหใช้รถใช้ถนนนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ อุบัติเหตุเยอะจริงๆนะครับ อ่ะ อย่างเวฟร้อยคันนี้นะครับก็ มีเปลี่ยนหน้ากาก เปลี่ยนกรอบไม้ จานฉายหน้ากากหลังนะครับ เนื่องจากว่าการใช้งานนะครับมัน คันนี้นะครับก็ ก่อนหน้านี้นะครับก็ เห็นเจ้าของนะครับบ่นว่าชนกับไอ้ รถอีแท็กนะครับภาษาอีสานนะครับก็แตกตั้งนานแล้วนะครับ ไม่ได้ซ่อมสักทีนะครับก็เพิ่งมีโอกาสได้ซ่อมนะฮะ ก็เปลี่ยนชุดใหญ่ไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็ ยังใช้ได้ ผมเอาแต่ที่จำเป็นนะครับอย่างหน้ากากหน้า อ่าหน้ากากบนจานฉาย กรอบไม้นะครับแล้วก็หน้ากากหลังนะครับอ่ะวันนี้มีน้องภูมิมาช่วยนะครับปิดเทอมแล้ว อย่างคลิกคันนี้นะครับก็เนี่ยนะครับคันนี้นะครับก็ วันนี้จะดัดนะฮะดัดแล้วก็ ใส่พวกชุดฝาคงฝาข้างใหม่นะครับเนื่องจากว่าอะไหล่มาแล้วนะครับวันนี้ เมื่อวานเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปที่ศูนย์ เอ พี Honda นะฮะ หรือ บี อาร์ วาย บุรีรัมย์ยนตการนะครับ ซื้ออะไรนะครับ ตาเดี๋ยวตาเช็ดเช็ดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแกะ ถูกแล้วเช็ดเช็ดนิดหน่อยน้องภูมิอย่าไปจับเข็มมันลูกตาไปเอาสำลีบนโต๊ะมาเช็ดแล้ว
ผมเยอะ
เดี๋ยวสำลีให้ สำลีเช็ดเช็ดมา ไปไปป่านจุเลียนะ เออเช็ดเช็ด ไหนตัวสีดำมันละตาเออเออเช็ดเช็ดแล้วก็กรอบเลยดันปลก ใส่ไป ปิดเทอมกี่วัน
เธอครูยังไม่บอก
ไม่บอกอ่ะปิดเรื่อยๆจนครูจะบอกว่าไปไหนลุงไทย ครับผมไป หน้าที่ใครหน้าที่เผือก อ่า อ่า ส่วนเจ้ากำพร้านะครับวันนี้ก็ จะประกอบนะครับเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าอะไรนะครับก็มาแล้วนะฮะหลายชิ้นหลายอันนะฮะ อะไรก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เป็นฝาดำนะครับฝาดำหน้าแบบปาดแบบแต่งแบบกลึงนะฮะ อ่าใส่ไป นั่นแหละ
สวย
อะไรที่ใส่ลงไปนะครับเป็นของแท้ศูนย์หมดเลยนะฮะ งานมันก็จะเนียบนะครับ
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ <laughs> ไหนจานฉายอยู่ไหนช่างใหญ่
ก็ใช้อยู่นะฝนตก
ไม่ใช่อันนี้จานฉายอันนั้นเด็คลิกเด็
เอานี่เลย
เออไหนแกะดูดิ นี่จานฉายนะฮะ มาแกะมา ของแท้นะฮะของติดรถ แท้ศูนย์ อ่า
ไปอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้าเวฟร้อยคันนี้นะฮะ แต่มีเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ เปลี่ยนใหม่ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มันผ่านอายุการใช้งานไปนานๆปุ๊บมันมันหด มันหดมันก็จะถอยลงมานะครับเนี่ยรถของใครเป็นบ้างนะฮะ เนี่ย มันจะหดลงนะครับ
โดนแดดโดนฝน
อ่าโดนแดดโดนฝนส่วนมากฝั่งนี้จะหดเพราะว่ามันติดกับเหล็ก เวลามันเจอความร้อนจากแฮนด์แล้วมันจะหด แต่ฝั่งนี้มันจะมีปล่องแฮนด์มันจะไม่ค่อยหดเห็นไหมตาล น้องภูมิแกะมา
แกะ
แกะนี่มาลูก อ่าทีนี้จะใส่ของเวฟร้อยสิบไอให้เลยปล่องแฮนด์ แกะเลยลูกฉีกมา ชึบ อะไรอะไรแท้นะครับเวลาใส่ไปนะครับมันก็จะเนียบนะฮะนี่ ดูสวยนะครับเหมือนรถใหม่จานฉายใหม่หน้ากากใหม่ ใส่มันจะเนี่ยนะฮะลักษณะมันจะ เนี่ยมันจะเข้านะฮะถ้าเป็นของเทียมของธรรมดามันเนื้องานมันอ่ามันจะห่างนะครับ ของแท้มันจะเข้านะครับ นี่นะครับผม สังเกตดูนะฮะของแท้ มีสัญลักษณ์ปีกนก Honda นะครับผม แนะนำเลยนะครับพี่ๆน้องๆถ้า รถของท่านถ้าเป็น ถ้าล้มถ้าชนถ้าแตกถ้าหักนะครับ อะไหล่แท้นะครับแพงกว่าอะไหล่ธรรมดานิดหน่อยนะครับแต่คุ้มค่านะครับ อ่ะนี่มาดูกันเนี่ยสังเกตดูนะฮะ มันจะเต็มนะครับ นี่ครับมันจะเต็มนะฮะ เต็ม เวลาใช้ไปนานๆนะครับเจอความร้อน มันก็จะหด หดไปเยอะเลยนะครับ หดไปตั้งครึ่งนิ้วหดไปตั้งครึ่งนิ้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เพิ่มเติมก็คือแบตเตอรี่ถอดได้ไหมช่างใหญ่ อ่ะเพิ่มเติมนะครับแบตเตอรี่แล้วก็ปล่องแฮนด์นะฮะ เนื่องจากว่าใส่หน้ากากใส่จานฉายเข้าไปแล้วนะครับ ไม่มีแบตนะครับมันก็กระไรกระไรนะครับเปิดแตรไม่ดังนะฮะ ไฟเลี้ยวไม่ติดนะครับนี่ อ่ะตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่ใส่ให้ใหม่แล้ว
เจ้าเวฟ
อ่ะน้องภูมิเปิดกุญแจ ชึบอ่าไฟขึ้นแล้วนะครับอ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้าย อ่าเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเปิดไปนู้นมาลูกเออเออเดี๋ยว อ่านี่ติดแล้วนะครับไฟเลี้ยวหน้า ไฟเลี้ยวหลังอ่าเปิดไปทางนู้น อ่านี่ก็ติดนะฮะ อ่าทีนี้บีบแตรดังไหมนี่ อ่ะน้องภูมิสตาร์ท
สามชาติสามชาติ
อ่าติดเลยฮึร ฮึร อ่า ไฟหน้าติดแล้วไฟสูงไฟต่ำตกกดตรงนี้ อ่าอ่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ใส่ให้ใหม่แล้วนะครับนี่ปลอกแฮนด์อันเก่าหดนะฮะแบตเตอรี่ใส่ให้ใหม่ อ่าน้องภูมิเบรก ขา อ่าโอเคนะฮะก็ ฝากด้วยนะครับใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะครับ อ่าอย่างทางนี้ก็บิ้วให้ใหม่หมดแล้วนะครับใส่แต่อะไหล่แท้ทุกอย่างนะฮะ ก็พร้อมส่งงานนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ นี่อะไรเก่านะครับเอาไว้ท่านแกดูเจ้าของรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก จานฉายนะฮะแล้วก็ กรอบไม้นะครับ หน้ากากหลังนะฮะตัวบน ตัวบนหน้ากากหลังนะฮะแล้วก็ปลอกแฮนด์อันเก่าแบตเตอรี่นะครับผม อ่ะ
เปลี่ยน
ฮะ
รถไฟที่เปลี่ยน
หลอดไฟด้วยสองหลอดเนาะอ่าโอเคนะครับอ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ของภูมิเร่งหน่อยบึ้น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 
เชื่อเหรอ
<laughs> อ้าวอ้าวดับได้แล้วลูกปิด โอเค